ประเพณีค้างบูยา เอกลักษณ์เฉพาะที่สืบสานกันมาของชาวลับแลกว่า หนึ่งร้อย ปีสะท้อนวิถีชุมชนและความสามัคคี ที่วัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ชาวอำเภอลับแลและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมาก พร้อมใจกันสวมใส่ผ้าไทย เข้าร่วมพิธีค้างบูยา ซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมากว่า หนึ่งร้อย ปีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ โดยปีนี้แม้จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดวันทำให้ต้องปรับรูปแบบพิธีโดยงดขบวนแห่กลองยาว และนางรำเหลือเพียงพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารและกรวดน้ำเท่านั้นแต่ก็ยังคงเอตอมไปด้วยความศรัทธา ชาวลับแลได้ร่วมกันถวายค้างบูยาจำนวน สี่สิบสี่ ค้าง และสลากฉลอม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ใบแด่พระภิกษุสงฆ์นางกัญญาวีสิริกาญจนารักษ์ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่า ค้างบูยาเป็นประเพณีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวลับแลสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความสามัคคีในชุมชน โดยจะจัดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาเป็นการทำบุญถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์คล้ายกับการทอดผ้าป่าในภาคอื่นๆ ชื่อค้างบูยามาจากคำว่า ก้าง ที่แปลว่ากิ่งไม้และบูยาที่หมายถึงการนำยาเส้นมาแขวนไว้ประเพณีนี้เปรียบเสมือนต้นกัลปพฤกษ์ที่ประดับด้วยสิ่งของเครื่องใช้และอาหาร โดยมีโครงสร้างหลักเป็นไม้ไผ่ตกแต่งด้วยของใช้ในชีวิตประจำวันเช่นบุหรี่ยาเส้นไม้ขีดไฟสมุดดินสอ และขนมโบราณต่างๆที่หาได้ในท้องถิ่น ส่วนด้านล่างจะเป็นกระจาดใส่พืชผักผลไม้ตามฤดูกาลเช่นทุเรียนลังสาดลองกองฟักและฟักทอง นอกจากนี้ยังมีการทำสลากฉลอมควบคู่กันไปซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษโดยชาวบ้านจะสานฉลอมจากไม้ไผ่กรุด้วยใบตองและใส่ขนมโบราณผลไม้และหมากพลูลงไปโดยแต่ละครอบครัวจะทำฉลอมเกินจำนวนสมาชิกในบ้านอย่างน้อยหนึ่งใบตามความเชื่อว่ามีเหลือกินเหลือเก็บนางกัญญาวีกล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากถวายพระสงฆ์แล้วฉลอมส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งให้กับพระสงฆ์ที่มารับกิจนิมนต์ส่วนค้างบูยาจะถูกนำไปถวายตามวัดต่างๆเพื่อให้วัดนำปัจจัยไปใช้ในการทำนุบำรุงศาสนสถานและเป็นค่าน้ำค่าไฟซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวลับแลยึดถือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน